น้องนะครับ มีความสุข
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่วันเกิดหนู ลุงเออิ่มยังคะ
ยังอิ่มแล้วค่ะ
หมายถึงยอดเมื่อวานอะ
อ๋อถ้ายอดอิ่มตั้งแต่กลางเดือนแล้วค่ะทั้งต่อลูกเป้าแล้วค่ะ
เป่ายิ่งฉุบ 3 2 1 Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet เต้นพ่อตาย
กูไม่เต้น
นั่งแม่ตายตาย ลุกตายทั้งพ่อแม่ ขอร้องครับอย่าพล่ามครับ ชาญมันประวัติใหม่ดี ต้องวัดกันที่หัวจำอีรับได้มาอายหัวใจเก่าๆดวงนี้
น้องหวัดดีทุกคนนะครับมึงเป็นเฮียอะไรร้องเพลงกันอยู่นั่นน่ะ
ด่าไอออสกับไอสุหน่อยครับ
ไอออสไอสูไอควายไอเด็กเปรตเดี๋ยวแป๊บนึงปรับกล้องหน่อยน้องกล้องมันแดงจังวะ แป๊บนึงนะครับ
ไลฟ์สุดจะทนกับคนอย่าง ASS 2 F5 ลุงเอปริมคุงพันธสัญญาทะลวงดากสงบรูสุโก้ยระเบิดประตูหลัง
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึงนะน้อง
ลุงเอครับอย่าเศร้าได้ไหมครับมันครับ
ดื้อดื้อดื้อรอพวกเราทุกคนจะคิดถึงลุงเอตลอดไป
ลุงเอครับวันนี้เผาบ้านพี่ปริมเลยครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ครับพวกเราจะคิดถึงลุงเอตลอดไป จด
เจอหนังทุนต่ำไม่พอไม่เจอเรื่องที่ใช่ด้วย
จำวันที่ดีที่เคย ไม่เกิน
กูก็เซ็ง
ไม่เอาน้อง
คิดถึงลิ้นผัวเลยอลุงขา
คือจริงเหรอมันดูเป็น RIP ไปหน่อยนะครับแป๊บนึงนะ
ถ้าหนูติดแมสคอมมชรอบ2เดี๋ยวมาโดเนทให้ใหม่ค่ะ
ขอให้น้องติดแมทคอมมชนะครับแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวลุงเอปรับกล้องดูก่อนนะครับกล้องมันแดงมากเลยวันนี้
วันนี้ไลฟ์ถึงกี่โมงครับ
ไลฟ์น่าจะนานอยู่นะครับจนครบยอดนะครับ ได้อยู่ไหม
ขออะไรหน่อยได้ไหมคะมีความสุขเถอะนะคะเพื่อใครสักคนที่เขากำลังรอดูรอยยิ้มอยู่นะคะ
ได้ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
ไอเอคางซีเคตนาซีโออีอูโฮซีดานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางไม่รักกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางเหยินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหลืองคูกรูหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วนเอเก้พม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
คนบ้านพ่อมึงเถอะคางเหยิน ไม่ใช่ครับ
ABC เครื่องหมายสี่เหลี่ยมควยเอ
แป๊บนึงปรับยังไงวะเนี่ย
ลุงเอาที่คอยัดรูหน่อยครับ
ลิฟพ่อมึงเถอะลิฟเฮียอะไรกันนักหนากูยังไม่ตายโหง
ซอยกระดานเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เด็กป 0.3 หน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่ลงทุน
ซอยกระดาน นะครับ ไม่รอแว่นรุ่นใหม่ของ
ลุงครับไอ้กรไม่ยอมไปอาบน้ำไล่มันไปเอาน้ำทีครับ
ออฟตัสอยู่ เฮ้ยไอ้กอนไปอาบน้ำหน่อยแว่นออฟตัส
น่ารักขึ้นทุกวันทุกวันแบบนี้จะให้เมโกะเลิกรักเอคงทำไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมห่วงเอยิ่งกว่ามดลูก
เฮ้ยห่วงกว่าแตดมึงอีกเหรอไม่โก
บอกน้องนภัสลุกไปอาบน้ำหน่อยครับสกปรกมาก
น้องนภัสกูจะร่วมมือกูจะไป collab กับ
ผมดูลุงเอมานานแล้วนะครับเพิ่งจะโดเนทเป็นครั้งแรกครับเป็นกำลังใจให้นะครับรักลุงนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขแล้วนะจริงๆ นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับต้นใหม่ขอบคุณมากครับนะฮะกูจะไป collab กับกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ
ขอถามนะคะบนหัวใช่คีเปียกไหมคะสงสัยจริงๆค่ะว่าไปอยู่ที่หัวได้ไง
<laughs> คือไม่ใช่ขี้เปียกหรอกค่ะนะกูเปิดตัวใครอีสัตว์
บนหัวสีขาวๆนั้นจี้เปียกหรือเปล่าครับ
เหลือเชื่อนะต้องผู้หญิงผู้ชายคิดเหมือนกันขี้เปียกหรือเปล่านะเอ๊ะคิดเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มาช่วยลุงเอเรียกยอดค่ะให้คนดูทุกๆคนกดที่ธงแล้วรายงานว่าช่องนี้เอาตังเราไปค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยกันค่ะ
เหลือเชื่อ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะอีสัตว์นะมือถือไม่เคยเล่นเลยครับไม่เคยเล่นเลยมือถือ
ลุงเอครับ
ครับ
ทำท่าเป่าปากหน่อยครับ นั่นแหละครับมาเป่าที่ป้อมบ้านขามใหญ่เลย มีส่วนลด 80%
นั่นแหละพ่อมึงเถอะ นั่นแหละนั่นแหละอีเอาหมดนั่นแหละ
สมัยอ้ายหน่อยสิ